สวัสดีค่ะ ง่ายและอร่อยกับ ChefMoay วันนี้ เป็นเมนูข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่ ที่ผัดข้าวนุ่มและแห้งแบบที่ขายในภัตตาคาร ไปดูเทคนิคกันค่ะ ใช้หัวกะทิเคี่ยวจนแตกมัน น้ำมันในกะทิจะทำให้ข้าวนุ่มค่ะ เลือกซื้อพริกแกงเขียวหวานที่มีกลิ่นหอมนะคะ จะทำให้ข้าวผัดหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ผัดจนพริกแกงส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ ใส่ไก่ลงไปผัดจนสุกเลยนะคะ ใส่มะเขือพวงและเครื่องต่างๆลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปอย่าใส่เยอะนะคะ เพราะพริกแกงจะมีความเค็มอยู่แล้ว ผัดจนเนื้อไก่สุกแล้วก็น้ำกะทิค่อนข้างแห้งนะคะ เป็นเทคนิคในการทำให้ข้าวผัดแกงเขียวหวานนั้นแห้งไม่แฉะ แล้วก็ข้าวก็นุ่มอร่อยด้วยค่ะ พอน้ำแกงเริ่มแห้งดีแล้วก็ใส่ข้าวลงไปผัดนะคะ ผัดจนข้าวแห้งดีก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่ใช้เทคนิคนิดๆหน่อยๆก็ทำให้ข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่ของเรา มีข้าวที่นุ่ม เด้ง แล้วก็แห้งแบบภัตตาคารแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสนุกกับการทำอาหารอร่อยๆนะคะ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลาออกคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ